สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องอีก EP หนึ่งเนาะครับเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่กับบ่าวนุคือเก่าเด้อพี่น้องอยู่ปากเซเนาะ มื้อนี้ก็พี่น้องสิพาไป ชมเนาะครับพี่น้อง บรรยากาศหรือว่าปั๊มปตท.เนาะที่ว่ามีข่าวว่า น้ำมันปตท.เนาะพี่น้องขาดปั๊มเนาะ ซึ่งบ่าวนุตอนนี้ก็ยังอยู่ นครปากเซเนาะพี่น้องแขวงจำปาสักนั่นเอง ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป ปั๊มปตท.เนาะพี่น้องเนาะเพื่อไปเติมน้ำมันนั่นเองว่า เป็นจั่งใดเนาะเห็นข่าวหลายๆช่องเนาะพี่น้องว่าน้ำมันขาดปั๊มเนาะซึ่งว่า ทางปตท.เนาะพี่น้องจะหยุดส่งน้ำมันให้ ทางประเทศลาวเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่า แม่นแท้หรือบ่เนาะพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้ก็คือ บ่าวนุอยาก พาพี่น้องไปเบิ่งโดยตรงเนาะพี่น้องว่าแม่นแท้บ่เนาะเห็นข่าวหลายๆช่องก็ ออกมาอันนั้นอธิบายหรือว่าออกมาเว้าเนาะพี่น้องว่าน้ำมัน ทางปตท.จะบ่ส่งน้ำมันให้กับประเทศลาวแล้วเนาะพี่น้องก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้ตกใจเนาะพี่น้องเนาะบ่าวนุตื่นมาก็ ตื่นเช้ามาก็ได้ถือโอกาส ตื่นแต่เช้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ ประมาณ 7-8 โมงเนาะบ่าวนุจะพาพี่น้องไป ชมเลยว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ กำลังเดินทางเนาะพี่น้องอยู่ตัวเมืองปากเซนี่แหละบรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศตัวเมืองปากเซก็ยัง บ่าวนุแบบบ่ะ ตัวเมืองปากเซแต่ว่าบรรยากาศก็ยังแบบถือว่าอยู่ บรรยากาศแบบง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะแบบคือแบบแถวบ้านน่ะนะเบิ่งแบบ แถวเขตนี้เนาะก็เป็นมีต้นหมอกต้นไม้อิหยังธรรมดาพี่น้องอาหารการกินก็ขายแบบตามแคมทางบ้านเรา แบบวิถีชีวิต ธรรมดาเนาะแบบ ส่วนมากบ่าวนุจะบ่ได้ค่อยมาปากเซปานใดเนาะพี่น้องแบบโดนๆเทื่อมาเทื่อนะ นี่ก็แบบมีเวียกจำเป็นเนาะก็เลยเข้ามาแล้วก็มาพักอยู่ห้องของน้องชายเนาะ น้องชายบ่าวเอิกน้อง ของน้องต่ายสาวลาวเนาะพี่น้องซึ่งว่าเป็นคนรู้จักกัน รู้จักฮักแพงกันแล้วก็ให้น้องเพิ่นพามาเนาะพี่น้องมื้อนี้ มานำกันกับน้องเพิ่นเนาะเพราะว่าพักอยู่ห้องเพิ่น ตอนนี้เราก็มาฮอดถนนใหญ่เนาะพี่น้องก็ประมาณนี้แหละครับถนนใหญ่ ถนนเส้นนี้ก็น่าจะ ขึ้นไปพู้นแหละพี่น้องเอ้ยทางบ้านมะโนะเนาะเป็นถนนสายหลักเลย ที่ว่าเขาเจ้าใช้สัญจรกัน บ่าวนุก็บ่ค่อยรู้เส้นทางปานใดพี่น้องแถวนี้เพราะว่าบ่ได้ค่อยมาปานใดเมืองปากเซ ก็มีแต่สิถ่ายบรรยากาศเนาะพี่น้องถนนหนทางให้เบิ่ง นี่แหละพี่น้องถนนบ้านเราก็ประมาณนี้แหละ <laughs> บ้านนอกคอกอันนั้น ตัวเมืองปากเซเราก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง การพัฒนาก็ส่ำพี่น้องเห็นนี่แหละเนาะแบบบางบ่อนก็ยังบ่ทั่วถึงหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บางบ่อนก็ถือว่าก็มีถนนงามมีถนนโอเคเนาะบางบ่อนก็ยังถนนก็ยัง แบบเป็นเบาะเป็นหลุมอิหยังหั้นแหละประมาณนี้แหละพี่น้องมันก็ ยังบ่ทั่วถึงปานใดเนาะ คือบ่อนนี้ก็ถือว่าเป็นถนนแบบคอนกรีตที่ว่าโอเคเนาะบางบ่อนรถใหญ่ๆมันเที่ยวนั่นนี่เนาะพี่น้องก็เป็นเบาะเป็นหลุมนั่นแหละมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นเมืองหนึ่งเนาะพี่น้องว่าบ่นุว่าปากเซนี่ก็เป็นเมืองหนึ่งที่ว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่เดะ เพราะว่าแบบมัน อากาศก็ค่อนข้างว่าดีเดะพี่น้องอากาศดีอยู่ อากาศถือว่าโอเคเนาะในการที่ว่า มาพักผ่อนหย่อนอารมณ์หั้นนะ ก็เห็นว่าพี่น้องมีตึกมีหยังเนาะที่เขาเจ้าสร้าง ยังแบบบ่ทันแล้วเนาะ ส่วนมากก็บ่เห็นตึกที่ว่าสูงๆเนาะมีแต่เห็นแบบตึกที่แบบ เป็นตึกแบบ ตึกธรรมดาเนาะพี่น้องตึกชั้นสองชั้นอะนะแบบเป็นตึกบ้านๆแบบบ่เห็นแบบตึกสูงๆที่ว่าเขาเจ้าสร้างแบบ คือประเทศไทยเนาะพี่น้องเป็นมูลค่าแบบใหญ่ๆเป็นโครงการใหญ่ๆหั้นนะ ก็จะเห็นแต่เป็นตึกของคนหรือว่าเป็นของ ประชากรหรือว่าประชาชนธรรมดาเนาะในการที่ว่า สร้างสา แต่ว่าบ่มีโครงการที่แบบเป็นตึกใหญ่ๆคือแบบเป็นอยู่นครหลวงเนาะพี่น้องบ่ทันเห็นโครงการใหญ่ๆเข้ามาเนาะ แต่ว่าบางบ่อนก็เห็นว่ามีโครงการแถวแคมป์ของเนาะพี่น้องเดี๋ยวบางมื้อ มื้อแลงบางเทื่อบ่าวนุจะได้ ไป เล่นแคมป์ของเนาะพี่น้องสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อ ตอนนี้ก็เข้ามาเนาะครับ ทางลัดบ่าวนุก็บ่รู้เนาะพี่น้องว่าเป็นทางหยังเนาะก็เบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้อง การใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเนาะพี่น้องโอ้ บ่าวนุเข้ามา2-3มื้อเนาะมื้อสองมื้อนี่ถือว่า อาหารการกินเนาะพี่น้องแพงขนาด <laughs> บ่รู้ว่าคนอยู่ในเมืองนี่เขาเจ้าใช้ชีวิตจั่งใดเนาะแบบ ตามที่ บ่าวนุเข้ามาเนาะพี่น้องอาหารการกินถือว่าโอ้โฮสุดยอดเนาะ เผอนี่ก็ ถ้วยหนึ่งเนาะพี่น้องเผอก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหั้นแหละประมาณ25,000 กีบเป็นเงินเราก็เป็นเงินไทยเนาะครับก็ประมาณ เป็นเงินไทยประมาณ50กว่าบาทนี่แหละพี่น้องคิดว่าแต่ว่า มันก็เป็นมูลค่าแพงเนาะพี่น้องเพราะว่าเงินไทยมันมีมูลค่าสูงมันเป็นเงินที่แข็งค่านะ ถ้าเทียบถึงเงินลาวก็ถือว่าเงินลาวก็ถือว่าเฟ้อหนักเนาะพี่น้อง ถามน้องชายเนาะพี่น้องเพิ่นว่าค่าแรงขั้นต่ำแม่นเพิ่นได้อยู่ประมาณ2 ล้านกีบก็ประมาณ2 ล้านหา3 ล้านเนาะ ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ4,000 บาทเนาะพี่น้องค่าแรงเพิ่นได้แต่ว่าค่ากินค่าอยู่นั่นติพี่น้อง มันก็ค่อนข้างว่าหนักเติบเนาะ การใช้จ่ายค่าห้องค่าหยังถามเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเดือนเพิ่นว่า แต่ละเดือนก็เหลือเก็บอยู่บ่เนาะถามน้องชายเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเวียก เก็บเงินอยู่โรงแรมเนาะพี่น้องเก็บเงินอยู่โรงแรมของ อพาร์ตเมนต์ใดหนึ่งหั้นแหละ เป็นพนักงานเก็บเงินอยู่โรงแรม ถามเพิ่นว่ารายได้เป็นจั่งใดเพิ่นว่า ก็ต้องประหยัดแหน่เนาะพี่น้องเนาะถามน้องเพิ่นว่าต้องประหยัดแหน่เนาะถ้าว่าบ่ประหยัดก็บ่มีเก็บเพิ่นว่า ก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องน้ำมันก็เดี๋ยวนี้ก็คือ ตอนนี้เนาะพี่น้องลิตรหนึ่ง ประมาณ24,000 กีบ 24,000 กีบเนาะเป็นเงินไทยบ่รู้ว่าจักลิตรเท่าใดเนาะ ประมาณนี้บ่พี่น้องประมาณ20 26 27 28 บาทนี่บ่คิดว่าเนาะ เพราะว่าเรตเงินบาทเดี๋ยวนี้มันก็สูง เดี๋ยวพี่น้องทางหน้าเนาะเป็นปตท.เนาะ เป็นปตท.อยู่ปากเซเดี๋ยวบ่าวนุสิเข้าไป ถามหรือว่าไปตรวจสอบเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามีแท้บ่เนาะน้ำมัน เข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือเข้าไปพี่น้องเห็น โอ้ถือว่าเห็นรถเขาเจ้าใส่เนาะพี่น้องถือว่ายังเนาะถือว่ายังมีอยู่เด้อน้ำมันพี่น้องเอ้ยนี่ เนาะมีเด็กปั๊มเพิ่นใส่ให้ โอเคพี่น้องถือว่าน้ำมันยังมีเนาะที่ว่าข่าวหลายๆช่องเข้ามาให้ความเห็นผิดๆเนาะพี่น้องถือว่าบ่แม่นความจริงเด้อครับ ตอนนี้ก็น้ำมันก็ยังถือว่ามีเนาะ ตามคำชี้แจงเนาะพี่น้องของปตท.นั่นแหละที่ว่าเพิ่นเขียนไว้เนาะคือว่าน้ำมันก็ยัง มีให้บริการลูกค้าอยู่เด้อเนาะพี่น้องท่านใดที่ว่า เข้ามาใช้จ่ายหรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะที่ว่าอยากมาท่องเที่ยวนั่นนี่เนาะก็แม่นน้ำมันก็ยังใช้ได้เนาะครับ เพราะว่าเห็นบางช่องเนาะครับพี่น้องเห็นหลายช่องเขาเจ้าลงข่าวนะว่าบ่มีน้ำมันบ่าวนุก็แอบตกใจเนาะเพราะว่ากำลังมาแต่อันนั้นมาแต่บ้านเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่มีน้ำมันนี่ก็คือสิบ่ได้กลับบ้านเนาะก็ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่ามีหยังแหน่เนาะอยู่ ปั๊มปตท.เนาะ สถานที่ต่างๆมีอิหยังแหน่ที่ว่าเป็นแฟรนไชส์ของอันนั้นที่เจ้าขายหั้นนะ คือว่ายังมีน้ำมันปกติเนาะ นี่จะมีร้าน ลุงอรุณเนาะขนส่ง มีลุงอรุณมี ร้านสะดวกซื้อเนาะต่างๆมีอเมซอนเนาะ ก็ คล้ายๆคือฝั่งไทยบ่พี่น้อง จะมีร้านอันนั้นเนาะขนส่ง มีขนส่งอนุสิทธิ์หรือว่ามีไส้แล้วก็ร้านสะดวกซื้อต่างๆเนาะ ก็เป็นห้องนอกห้องน้ำแบบนี้ เป็นอเมซอนเนาะ นี่อเมซอนเนาะ ก็แบบน้ำมันก็ยังมีเนาะพี่น้องยังมีพอได้ใช้อยู่เด้อน้ำมัน นี่อเมซอนเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปห้องน้ำก่อนพี่น้อง บรรยากาศปั๊มปตท.เนาะถือว่าคึกคืนอยู่ น้ำมันยังมีพอได้ใช้อยู่เนาะ พี่น้องบรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะ ถือว่าอเมซอนเนาะก็คล้ายๆคือฝั่งไทยนะพี่น้องมีอเมซอนมีร้านสะดวกซื้อต่างๆที่ว่าอยู่ใน ภายในอันนั้นเนาะปตท.เนาะ ก็เป็นปตท.อยู่ปากเซครับพี่น้องครับ นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องบรรยากาศอยู่ห้างสิพาไปเบิ่งเนาะ อยู่ห้างลาวนี่อยู่แถวใกล้ๆแหละว่า สิมีของไทยหรือว่าสินค้าไทย หลายบ่พี่น้องสินค้าสิแพงบ่เนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนุสิไปรีวิวให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเราออกมาก็ ขี่รถจักรมาเนาะ นี่การเดินทางเรา ตอนหน่อยเนาะ ไปบุฟเฟ่10 มอ แต่ว่าเรามีตามมีแล้ว เอาเลยเนาะ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม ไอ้มือกลองแล้วพี่น้อง โซ่ด้วยโซ่ด้วย โอ้ควันแตกอะ ตัว แซ่บอยู่เหรอ
ครับ
คักอยู่เนาะ
มีควันเนาะ
นะมือกล่องก็ชิมน้ำพี่น้อง โอ้ยเอายากเว้ยเจียวแล้วเออ ผู้สาวคนขายเนาะ ขายดีวะล่ะ
เอาวะ
เออวะ เอาว่าจะให้ไม่ลองไหม ลองไหมลองไหมกูเอาให้
เอาว่า
โอ้เอาเลิกก่อนผู้สาวอีกอ้าเนาะ เออไปขายดีอยู่แน่เนาะ เนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเลย
ชิม โอเคโอเค เอามือนะอยากจะอะไร เออ อ่า อ่ะโอเค